บิ๊กซีที่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่รู้โลตัสหรือบิ๊กซีอ่ะ
นางก็ว่าจะพาขับรถไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแล้ว แต่เราก็เอ้ย
แล้วฝนมันตกพอดี
ฝนมันตกแล้วกลับไปเยี่ยมแม่กลับไปเยี่ยมแม่นี่ก็ออกจากขี้เกียจแต่ตอนแรกว่าจะโทรมาถามว่าจะไปเยี่ยมแม่ดีไหมวันนี้แม่เอ่อมีใครอยู่หรือเปล่าว่างหรือเปล่า
วันนี้
สะดวกไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยว่า คิดไปคิดมาไม่ต้องไปบอก <laughs> ว่าดีเขาโทรบอกโทรถามหาหน่อยค่ะโค้ช ถ้าอาบอกว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็เลยบอกอาได้ก็โอเค เราก็เลยบอกว่าเรามาถึงครึ่งทางแล้วที่เหลือ
ถ้าหาถึงบิ๊กซีนะ
จะพูด <laughs> จะพูดอะไรใต้อีก <laughs> เนาะ
มัน มันอะไรอะ คือ
โอ้มันก็สบายเนาะเนาะเก้าอี้นอนคนละมุมละมุมนี่
เออ
นอนสบายโอ้ยอ่ะพี่ก็ไม่อยากออกไปไหนเหมือนกัน ถ้าเป็นพี่นะ
อ่ะ
นอนทุกวันจะไม่เบื่อหรอคะ
ไม่นะมีถ้าวันไหนเหนื่อยใจล้าใจก็เออ ลุกบนเก้าอี้ก็จะเออดีขึ้น
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่ามันอุ่นกว่าคนบางคน
เออเออ
เออใช่
ไหมล่ะ โอ้โห
ของไก่นอนดีดีพี่นอนแป๊บเดียวหลับเลยด้วยพี่ง่วงด้วย
เหรอครับ
ถ้าถ้าดูจากสายตาของแม่น่าจะดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวดู อาไม่ได้นั่งอาไม่ค่อยได้นั่งเท่าไหร่หรอก
ไม่ได้นั่งของแม่เหรอ
ฮะไม่ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่จะออกไปข้างนอก
อืม
อ๋อ
ไม่ค่อยได้นั่งเก้าอี้นั้นเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไม่ค่อยได้นั่ง
เหรอแม่บอกว่าไม่ค่อยไปไหนหรอกส่วนมากก็นอนรีบกลับมานอนนี่แน่
อ่า
ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกอะตอนนี้จะ ค่อยๆเก็บเคลียร์หน่อยไม่งั้นมันไม่หมดไม่ลงนะ
อ่าใช่ไหม
เพราะว่า แต่ปัญหาคือรถมันซ่อมเยอะอะ
อ๋อคันไหน
ของอา
อ๋อคันโน้นใช่ไหม
โอ้โหแม่งมายาวเลย
รถรถอาอาก็อาก็สวยที่ลารถกระบะนะ
เออรถกระบะก็โอเคอยู่นะทำงานได้ปกติ
ฮะ
มีน่ะมันขนของได้เยอะอยู่นะนะ
เออเนาะเขาก็พี่นึกภาพอันนี้ไม่ออกพี่เห็นแต่ภาพไป
ใช่ใช่ ก็นี่ไงก็นอนอยู่
เออ
มันมีกว่านี้อีก
เออแต่คันนี้ใหม่อยู่นะ
เออใช่ใช่
ไม่คันนี้มันเหมือนส่งของของเย็นก็นี่
เออเออมีตู้ทึบใช่ไหม
ของเข้าสู่เซเว่นนะตรงเย็น
กระบะตู้ทึบ
ใช่
เพราะมันยังไม่สว่างเนาะ นอนไม่ได้แล้วก็ มุมสวยๆมาเราคุยไปต่อ
ก็เลย ก็วางไปแล้วเสร็จก็ ก็เงียบไป
อื
โอ้ช่วงเราคุยมันกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
ม อ๋อจะ ดำเนินการอยู่
เออ
ใช่
พอข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ปุ๊บ
อืม
ก็ไม่รู้นะก็มีคนบอกงี้แต่เมื่อวานก็
อืม
ก็คือรู้ว่าไม่ใช่ก็หลบหลบไปเลย เลี่ยงเลี่ยงกันไป
อืม
อย่างคือมันก็มีทุกรูปแบบอ่ะมัน
แต่พี่ไม่มีอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอาต้องเดี๋ยวอาก็ว่าจะพวกบัญชีธนาคารที่ชอบไปกดเปิดนู่นเปิ ดีอะ ปิดให้หมดแล้วไม่เอา
เออจริงๆอืม
มันไม่มีตังค์หรอก แต่แบบ เดี๋ยวมันเอาไปทำอะไร กูถามแม่งงง
เออใช่
กลัวไม่เอา
เป็นบัญชีม้าเนี่ย
เออ เอาเงินไป
ไม่เกี่ยวกับของสื่อสาร
น่า
รูปแบบใหม่นะ
น่า น่ากลัวทุกอย่าง
อืม
น่ากลัว
แล้วก็
คือ คือถึงทำอะไรเราไม่ได้ แต่ทำให้เราเดือดร้อนอยู่ สองวันนะ
ใช่มันวุ่นวาย <chuckles>
อืม มันเดือดร้อนอยู่ สอง วัน ถ้ามันไปที่ที่เราไม่ค่อยได้ไป
อืม
วันหนึ่งไปเสียเวลาที่เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทเนาะค่าแรง
อืม
ถ้านี่ไป สอง คนก็ สองพัน บาท
อืม
ก็เลยแม่ อืม
<chuckles>
อาตายแล้วพี่ดาว สื่อ
เดี๋ยวนี้มันก็คือประมาณว่า ทำแบบ ไม่ต้องเยอะอะ พวก จริง ๆ ก็คือเอาไว้เป็นสื่ออย่างเดียวอะ มันคือสื่อก็คือสื่ออะ
เออจริงๆอ่ะจริง
อย่า เอาแค่แบบแนะนำให้คนรู้จักอะ อย่าไปทำเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเอกสารอะไรเด็ดขาด
อืมอืม
เออ
แม่ง
ใช่
ใช่ใช่
วุ่นวาย
ใช่จริงๆหาจริงเอาสื่อก็สื่ออย่างเดียวสื่อสารกันได้บอกกันเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็พอแล้ว
<chuckles>
โอ้ไม่
ไม่ต้องเอาสะดวกมาก
เออ
ยากนิดหนึ่ง แต่ก็
เออ ให้มันยากนิดหนึ่งไม่ต้อง
ปลอด ปลอดภัยหน่อย
เออ
สะดวกมาก
นี่แหละมันเมื่อก่อนนะอะไรเดี๋ยวนี้แม้แต่ไอ้ค่ารถเมล์ยังจ่ายแอปเลยอ่ะ
ก็ใช่ครับ
เออ
เราก็คือ
เออที่ว่าโอนแอปโอไปจ่ายแอปกันนู่นเพื่อเพื่อนดูดเงินกันหมดแบบเนี้ย
เอ๊ะ เราถึงเดอะมอลล์แล้วเหรอ
ครับ
อ้าว บ้านอาก็ไม่ไกลจากบ้านพี่เท่าไรนี่หว่าเนาะ
วาย ขับเลย <chuckles> เลยซอยเฉย
อ้าว เหรอ
จะเข้าซอยตรงนี้
เข้าซอยข้างหน้าใช่ไหม?
อันนี้ต้องมาเข้าตรงไฟแดงเพราะรถติดเลย
นี่ตลาดเดินเล่น
อ๋อเออใช่ไหม ข้างหน้าเลยใช่ไหม?
นี่ตลาดเดินเล่นไทย
เออก็ต้องเข้าซอยเมื่อกี้เนาะ
ใช่
เข้าซอยเมื่อกี้หรือเข้าซอยที่เรา ไอ้อะไรนะ
อืม
สเต็ก
เออ ใช่ ตรงสเต็กก็ได้
อืม ใช่ถ้ามาตรงนี้ต้องไป
พอดี พอดีอาเห็นพี่จะถ่ายท้องฟ้าไง เลยเข้าตรงรถใหญ่
อ๋อ
ๆ
อ๋อ ๆ ๆ ดี ๆ ๆ ไปท้องฟ้าท่านผู้ชม วัน
วันนี้เดินเล่นไม่ค่อยดีแล้วล่ะอาดูโต๊ะ
ฟ้าฝนตก
ฝนตก
เปียกหมดแล้วอ่ะ
เออ
แย่เลยวันนี้ โอ้โฮ โครงการ
โอ้แต่รู้ตัวแม่ค้าด้วยนี่
เนี่ยอาก็ เนี่ยอาก็อยากให้แถวบ้านอามีตลาดอย่างงี้สักตลาดหนึ่งนะเนี่ย
มีไหม ไม่มี
มีทำ มีเปิดตลาดแต่มันไม่ได้แบบนี้ไง
อ๋อ อันนี้ดี มาตรฐานเนาะ
คือไม่ต้องถึงขั้นนี้ก็ได้ มันมี แต่พูดยากมันทำ ท รถไฟอยู่ ต้องรอรถไฟเสร็จก่อนถึงรู้เป็นไง
อืม
เพราะว่าก็ตลาดตรงดาวคะนองมีอันหนึ่งก็เงียบเหมือนกัน เพราะว่า
อันนี้ อันนี้ไม่เงียบนะ ถือว่าเติบโตนะ
ใช่ใช่ นี่ไม่เงียบ
เออ นี่เติบโตดี
แต่ตรงนั้นน่ะ เมื่อก่อนน่ะ
ขายดีด้วยเห็นไหมมาดึกๆอะไรก็
เออ
ใช่
หมดอะไรก็หมด
ใช่
ใช่ แล้วตลาดมันคึกคักไง ของสดทุกวัน
ก็ขอสักครึ่งหนึ่งแบบเนี้ย <chuckles> ก็โอเค จะได้
อืม
เดินเล่นได้ มีที่เดินเล่นอีกหน่อย <chuckles>
นอกนั้นไม่มีที่เดินเล่นใช่ไหม
ใช่
เราก็ขับรถมาเดินเล่นแถวนี้แหละ
<chuckles> แต่แถวนี้มันไม่มีที่จอดรถอะสิ
เดี๋ยว นะอยู่ตรงไหนแล้วที่จอดรถ ในเดอะมอลล์ไงคะ
ก็ได้อยู่อันนั้นนะ
อันนี้สถานีรถไฟฟ้าตลาดพลูใช่ไหม
ใช่ ชึบเนาะตรงนี้ชึบอ่ะ มุมแปลกๆตรงที่มี ใต้ทางรถไฟฟ้าอันนี้อันนี้ทางด่วนหรือทางรถไฟฟ้านะที่อยู่บนเราเนี่ย
ไม่ใช่
ทางรถไฟฟ้าทางด่วนก็มี
สถสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย
สถานอ๋อสถานีรถไฟฟ้าเลยเนาะ นี่กำลังจะเลี้ยวไป
สถา
ตลาดพลูบ้านเรา โอ้นี่เราไปตรงนู้นเลยใช่ไหม <laughs>
เป็น
ตามหลักเราต้องออกมาตรงนี้เนาะ
ใช่ มัน
อืม
มันเข้าได้หลายซอยพี่
เออก็ซอยนู่นก็ได้ซอยไงสไป
อ่าแต่แต่ จริงๆซอยนี้ที่ไม่เข้าเพราะว่ารถมันเยอะไง ซอยอื่นก็เข้าง่ายกว่า
อ่าฮะ
อยากไปกินสเต็กดูหมูนะ
เออ
ต้องอากาศดีๆนะ
ไม่ใช่วันนี้ <laughs> เดี๋ยววันไหนแดดร่มลมตกจะพาไปกินจ้ะ
เออ